สวัสดีครับสำหรับท่านที่สนใจในวิถีพึ่งตนเอง วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ครับผมเกี่ยวกับ ชุด step up นะครับ จากความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว เราจะมีชุดต่ำตัดเพื่อมา save แบตเตอรี่ ซึ่งก็ต่อระบบปั๊มน้ำเพื่อดูดน้ำจาก สระ ใหญ่ไปเติมในบ่อกบ อันนี้ก็ทำงานแล้ว ส่วนแสงสว่างของเราก็ยังติดใช้ได้ทั้งคืนเหมือนเดิม ต่อไปก็จะมี choice เพิ่มขึ้นมาว่า เราจะเพิ่มปั๊มน้ำ สำหรับเอาไปจัดสวนหย่อมนะ ไปตกแต่งก็จะเพิ่มมาอีกปั๊มหนึ่ง เป็นสองปั๊ม การทำงานก็จะ ประมาณนี้ สิ่งที่ตามมาคือการกินกระแสไฟจะเยอะขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่งที่แบบฟ้ามันสลัว หรือฝนจะตก หรือตอน บ่ายๆบ่ายอ่อนๆสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นเนี่ย แดดมันจะอ่อน พลังงานตัวนี้จะเริ่มไม่เสถียรละ คราวนี้เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาช่วยมาเสริมครับ ก็จะเป็นชุดระบบไฮบริด คำว่าไฮบริดคืออะไร ก็คือการ มีแหล่งพลังงานมาเพิ่ม มากกว่าหนึ่งแหล่ง ก็ตั้งแต่สองแหล่งขึ้นไป ซึ่งจริงๆแล้วของเดิมของเราเนะ่ยก็เป็นไฮบริดอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันมีทั้งพลังงานจากแผงแล้วก็พลังงานจากแบตเตอรี่เอามาใช้งานร่วมกัน ชุดที่เราต่อไปใช้งานเนี่ย เราจะดึงพลังงานจากแผงออกไปใช้ก่อน ก่อนที่ เหลือใช้เหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเอาไป save ลงแบต อันนี้ก็จัดว่าเป็นไฮบริดแล้ว แต่ ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ คราวนี้เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ ก็จะเป็น switching ครับ ก็จะเราก็จะต่อจากไฟบ้าน เอาไฟบ้านมาต่อใส่ แล้วก็เอาไฟตัวนี้ ดันเข้าไปในระบบ ก็จะได้แหล่งพลังงานเพิ่มขึ้นมาอีกแหล่งหนึ่ง ข้อดีของเขาคืออะไร กรณีที่ แผงโซลาร์เซลล์ จ่ายไฟออกมาอ่อนมาก ตัวนี้ก็จะดันกระแสไฟเข้าไป เพื่อทำให้ระบบมีความเสถียรมากขึ้น ถ้า เพื่อนๆจะซื้อนะ แนะนำเอาตัวที่มันปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้ด้วย เพราะว่าเราจะ control โวลต์และแอมป์ด้วย ในกรณีที่สมมุติเราตั้งค่าแผงโซลาร์เซลล์ทำงานอยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์ เราก็จะ control ตัวนี้ เอาโวลต์ตัวนี้ให้ต่ำกว่า เพื่อที่ให้ทำงานที่แผงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก ตัวนี้อาจจะ save ไว้สัก สิบสามจุดห้า ถ้าตัวนู้นถ้าแผงโซลาร์เซลล์ต่ำลงตัวนี้ค่อยทำงาน ถ้า เพื่อนๆเอ่ออยู่คอนโดหรืออยู่หอพักไม่มีพื้นที่สำหรับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะ ผมแนะนำเอาตัวนี้ไปใช้ได้ก็จะเป็นพลังงานสำรองได้เอาตัวนี้ต่อพ่วงเข้ากับแบตเตอรี่ โดยไม่ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ เท่านี้ก็จะเป็นระบบ backup ไฟฟ้าสำรองเอาไว้ให้เราใช้ในกรณีที่แบบไฟดับอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน หลักการทำงานก็คล้ายๆกับอะไรนะอุปกรณ์ไฟฟ้าสมัยก่อน safety cut อะไรประมาณนี้พอไฟดับปุ๊บมันก็จะมีแสงสว่างติดขึ้นอัตโนมัติ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น ทำงานแทนแผงโซลาร์เซลล์ได้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่า อธิบายอุปกรณ์นิดนึง ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้ถึงหกสิบแอมป์นะครับคนเอ้ย จ่ายไฟได้ หก จุดห้า แอมป์ ที่หกสิบโวลต์สามารถจ่ายได้ แปดจุดสาม แอมป์ สามารถปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหกสิบโวลต์ก็อยู่ที่เราว่าจะปรับตรงนี้ ค่าโวลต์เท่าไหร่ส่วนด้านนี้จะเป็นค่าปรับแอมป์ สามารถทำงานได้ช่วง เอ ซี ที่หนึ่งร้อย โวลต์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ อันนี้น่าจะเป็น range ของทางโซนยุโรปของประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็น range นี้ส่วนของประเทศไทยอยู่โซนล่างก็จะเป็น สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ เอ ซี ตัวนี้ จะเป็นของทางไทย ช่องนี้ ต่อกระแสไฟบ้านเข้าสาย N กับสาย L ส่วนช่องนี้ ต่อสายกาว กันไฟช็อต ส่วนช่องนี้ ต่อกระแส ดี ซี ขั้วลบ ส่วนสองช่องนี้ กระแส เอ ซี เอ ดี ซี ขั้วบวก โอเคครับตัวนี้เราจะใส่ ไดโอด บล็อกกันกระแสไฟย้อนจากแบตเข้ามาในอุปกรณ์ของเรา อันนี้ save อุปกรณ์ใส่บล็อกไว้ตรงนี้จุดหนึ่งที่สายบวก โอเคเดี๋ยวเราต่อเข้าระบบกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอปิดปั๊มน้ำก่อนเสียงดัง เราก็จะใส่เบรกเกอร์ไว้เพื่อ safety อุปกรณ์ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ ของ เอ ซี ตัวถูกๆ ยี่สิบสามสิบบาท ใช้ได้เหมือนกันครับ ถ้าของ ดี ซี มันแพง แล้วก็เอากระแสจาก switching มาเชื่อมเข้าระบบเลย บวกเข้าบวกลบเข้าลบเหมือนเดิมครับ เข้าไปในชุดนี้ก็จะวิ่งไปที่แบตเตอรี่เลย ไปที่แบตเตอรี่ได้แล้วก็เข้ามาทางแผงตัดต่ำเข้าสู่ระบบปลั๊กเอาไปใช้งานได้ ส่วนอันนี้เป็นสาย เอ ซี สายนี้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ช็อตถึงตายได้ โอเค ต่อเสร็จแล้วเราก็จะเอากระแสไฟเบรกเกอร์ทุกอย่างลง เสียบปลั๊ก โอเค on breaker เอ ซี มองเห็นไหม ตอนนี้เราเซตค่าโวลต์ไว้ที่ สิบสามจุดหก โวลต์ สามารถปรับได้ อันนี้ค่าต่ำ ต่ำสุดที่ปรับลงไปเราจะปรับโวลต์ไว้ ตอนนี้ที่แผงอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด เราจะปรับที่นี่ เอาต่ำกว่าแล้วกัน สิบสามจุดหก สามจุดหก โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู on breaker ตอนนี้จ่ายไฟ กระแสไฟ ดี ซี วิ่งเข้ามาในระบบแล้ว มองเห็นไหม ตอนนี้ยัง ยังไม่มีการไหลของกระแสเข้ามา เพราะว่าที่นี่จากระบบโซลาร์เซลล์พลังยังแน่นอยู่ อ่ะ ก็จะเปิดเพิ่มโหลดไปอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ switching ของเราไม่ทำงานนะ เราเปิดระบบให้ทำงานแล้วแต่เขายังไม่ได้จ่ายโหลดออกมา เพราะว่าใช้ทางแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก สมมุติว่า ฝนตกเมฆครึ้ม อ่ะ แผงโซลาร์เซลล์ถูกบัง ตอนนี้ กระแสจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นศูนย์ไม่มีไม่มีการจ่ายไฟมาละ ทุกอย่างเป็นศูนย์ ส่วนฝั่ง switching ของเรา ตอนนี้จ่ายกระแสออกมาแล้ว สอง แอมป์ สาม แอมป์ ส่วนระบบของเราก็ยังทำงานตามปกติ นี่แหละครับคือประโยชน์ของระบบ ไฮบริด มันยังทำงานได้ตามปกติ สมมุติว่าไฟดับนะ แผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่จ่าย ไฟก็ดับ ตอนนี้แหล่งพลังงานเดียวที่มีอยู่ก็คือแบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่จ่ายออกมาแล้ว สอง แอมป์ หมดแล้ว พอจ่ายจนถึงจุดที่ต่ำสุด แผงโมดูลต่ำตัดของเราก็จะตัดการทำงานเพื่อ save แบตเตอรี่ เพื่อ save แบตเตอรี่ สมมติการไฟฟ้าจ่าย กระแสไฟ มาปุ๊บ มี กระแส ไฟไหลเข้า แต่ระบบยังไม่ทำงาน เพราะว่าเราเซต ให้เขาจ่ายโวลต์ต่ำอยู่ที่ สิบสามจุดหก ส่วนแผงต่ำตัดมันจะทำงานเมื่อถึง สิบสามจุดแปด ยังไม่ถึงจุดที่แผงจะทำงานได้ เพราะฉะนั้น ระบบจะยังไม่ทำงาน เพราะว่าเราต้องการให้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก ปุ๊บเราจะรอจนเช้า อ่า พอแสงแดดออกปุ๊บ อ่าพอดีครึ้มจริงๆด้วย หรือถ้าเราต้องการจ่ายตัวเนี้ย ให้สูงขึ้นก็สามารถปรับได้ เพิ่มโวลต์เข้าไป อ่ะระบบก็กลับมาทำงานละ จะเห็นว่าพอเราเพิ่มอุปกรณ์ชุดนี้เข้ามา ระบบของเราจะสามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เพื่อนๆอาจจะลองเอาประยุกต์ไปใช้กับ ปั๊มน้ำในตู้ปลาก็ได้ ก็จะประหยัด พลังงานประหยัดค่าไฟในบ้านได้ หรือจะไปประยุกต์ใช้กับ ที่เกิดไปตอนแรกก็เป็นระบบพลังงานสำรองในคนที่อยู่หอพักอยู่คอนโดที่ไม่สามารถติดแผงโซลาร์เซลล์ได้ แล้วก็จะมีระบบพลังงานสำรองไว้ใช้ในของห้องพักเราเองได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายครับ พลังงานโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานฟรีครับ พลังงานสะอาด แต่อุปกรณ์พวกนี้ไม่ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นจะ ใช้อะไรเลือกใช้เท่าที่จำเป็นครับ ถ้าเกินความจำเป็นมันจะกลายเป็นฟุ่มเฟือยละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ